สบายดี สบายดีไข่มุก สบายดีแน่ ลูกเฮ็ดหยังบ่แกะเด้อ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีวันเสาร์เนาะ มื้อนี้ที่เท่าใด
อีห้าหกเจ็ด
ที่สาว
ห้า
เอานับหนึ่งใหม่ก่อนตัวคันลูกสินับ นับใหม่หนึ่ง
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
ต่อไปเด้สิบเอ็ด
เอ็ดสิบ
ระวังลมว้าหุ่นหุ่นเต้นโซลุงป้าหุ่นอุ่นน่ะเก่งแท้นับเลขกับบ่แล้วซ้ำนางไข่มุกเนาะเอื้อยเพิ่นก็บ่อยู่เอื้อยเพิ่นไปสวนลุงเพิ่นพุ่นเนาะอ้าวรับแล้วบ่รับแล้วบ่นี่นะคนน้อยอีเมนี่นะเอามายิ้มงามๆให้ลุงป้าเบิ่งก่อนยิ้มงามๆดิโดยแพงไข่มุกเด้อเด้อแม่ยิ้มหวานๆบ้างโดยเอาลิ้นของลิ้นซะลุงป้าไปอุ้ยคอยแน่ห้องก็หกเลยหกแต่ของลิ้นแต่นมหมดแล้วลูกเอาเมียนซะโดย
สอง ขนมนมแพรแหว
กาแฟโอ้แซ่บบ่
แซ่บไม่พูด
ขอบใจ thank you วันนี้เนาะไข่มุกก็มาทักทายแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะ
อ้าม
อ่ะ
ไปป้อนน้องไปป้อนน้องนี่นี่นี่น้องนอนอยู่นี่ลูกเอาน้องนะอ้ามแพงเอาน้องเด้อหักเอาเด้ออุ้ยแซ่บบ่
อื
ว้ายแซ่บแท้เอ้ยจินดาบ่อยู่เนาะเอ้ยจินดาบ่อยู่มื้อนี้น่ะอันนี้ก็คือแผ่นไว้เรียนหนังสือเนาะอันนี้ตัวเลขหนึ่งหาร้อยอันนี้บังสูตรเนาะ
ม อืม
อันนี้ก็มีแผ่นกอไก่แผ่นสระละ
ชม ชม อะอะละอะ
นับเป็นวัน
ละอะ
สระอะ
ละเออ
สระอะสระอา
ละอา
สระอิ
ละ ละอิ
สระอี
ละอี
สระอึ
ละเอ
สระอือ
แม่แม่
โดยเอาเอาน้ำให้แม่แน่เอากระตามาให้แม่แน่เก็บเครื่องใส่กระตาไว้ลิ้นแล้วเราเก็บเครื่องไว้
แม่ ถ้าถึง
โดยมาเก็บเครื่องไว้ลูกเอาเก็บเครื่องใส่กระตาเด้ออู้ ลูกซี่ไปใส่ ลูกเรียนหนังสือ ขอโทษเด้อเมื่อกี้นี่เนาะลูกสาวต้องโทรศัพท์ตกลงเลยเอาอ่านเบิ่งอ่าน
ไก่ยิงลูกกอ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 ไข่ หัง
ขอไข่อยู่ในหาง ขอควายเด้
หักเครือหัง
ขอควายไถนา
เครือหานะ
งองัวแก่เกียน
แย่เหียน
จอจอกใส่น้ำ
จะขายน้ำ
สอเสืออยู่ในป่า
จะเสีย
ปิหน้ามาหาลุงป้าก่อนอ่ะมาขอบใจลุงป้าก่อนไหม
ชอบใจ
ใจทุบนบปานนั้นก็ได้ลูกเออเดี๋ยวลุกขึ้นมานบบ๊ายบายบายไหม
บุ บาย
บายจุบจุบทุกัน
จุ๊บ
ทุเห็นไหนทุ
ทุ
มือพร้อม
ทุ
เดี๋ยวยิ้มหวาน จุ๊บขอบใจเด้อสบายดี